ปากกัดตีนถีบไม่มีเงินแต่ไม่เคยจน บ้านเกิดหลังแรก วาววาณิชา โตในร้านอาหารตามสั่ง ชีวิตพลิก แม่โดนลูกหลงตั้งแต่อายุ สิบห้า ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร เพราะน้อยคนมากที่จะได้รู้ว่ากว่าจะได้มาเป็นนางเอกระดับแนวหน้าของวงการไทยได้ นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ วาววาณิชาโชคประจักษ์ชัด มาเผยเรื่องราวชีวิตในมุมที่ไม่ค่อยมีใครได้รู้ในรายการแฉกว่าจะมีวันนี้ชีวิตเจอวิกฤตตั้งแต่วัยเด็ก เจ้าตัวถึงกับบอกว่าไม่คิดไม่ฝันจากเด็กจนๆ จะได้เข้าวงการจนถึงวันนี้ เจ้าตัวเผยตั้งแต่วัยเด็กอยู่กับคุณแม่ ส่วนคุณพ่อไปมีครอบครัวใหม่ แต่ยังดูแลจ่ายค่าเทอม แต่การกินการอยู่คุณแม่ดูแลหมด แม่เปิดร้านอาหารตามสั่งเล็กๆ ขณะแม่กำลังผัดข้าวขณะแม่กำลังผัดกับข้าว เด็กช่างกลมีปากเสียงกัน จนแม่โดนลูกหลง วาวาเผยว่าตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องร้านเปิดดึกมาก เราเข้านอนแล้ว คุณแม่ถูกลูกหลงที่ท้องไม่มีใครบอกเรา จนตอนเช้าไปโรงเรียนเราคิดว่าแม่อาจไปตลาดเช้า ตอนนั้นวาวาอายุ สิบห้า ร้านอาหารมีรายได้วันต่อวัน แม่ต้องรักษาตัวหลังถูกลูกหลงทั้งบ้าน เหลือเงินหลักร้อยบาทแม้ว่าที่บ้านจะไม่มีเงิน แต่คุณแม่จะหามาให้ได้ ลูกแต่ละคนเรียนสาธิต เรียนเทนนิส บัลเล่ต์ ว่ายน้ำ แพงแค่ไหนเขาจะเจียดมาให้ลูกได้ วาวาเคยเป็นเยาวชนทีมชาติกระโดดน้ำด้วย ตั้งแต่นั้นวาวาต้องทำงานเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่เด็ก พอเจอวิกฤตเลยไปเป็นครูสอนว่ายน้ำ ตอนอายุ สิบห้าถึงสิบหก หาเงินจนตัวเปื่อย สอนวันหนึ่งแปดชั่วโมง ได้ชั่วโมงละ สองร้อย บาท เราต้องทำให้ได้มากที่สุด น้องชายก็ต้องไปเป็นน็อกเกอร์เทนนิส หาเงินเหมือนกัน จนวาวาเข้าวงการ ก็เป็นคนส่งเสียน้องชายอีกสองคนเรียน ตระเวนแคสงาน สี่ ปี จนอายุ สิบเก้า เราก็ไปแต่สอนว่ายน้ำ กกท ไปสยามก็ไม่เป็น ไม่มีเงินด้วย ราเมงชามหนึ่งก็แพงมาก ไม่มีเงินซื้อกิน มีแมวมองเขาไปเจอเราที่สระว่ายน้ำ แคสงาน หก เดือน ได้เงินหลักแสน จากความเชื่อว่าเราต้องทำให้ได้ ตอนนี้ได้โฆษณาหลายตัวรวมๆกัน เริ่มมีเงินก็ไปซื้อสูตรน้ำเต้าหู้ มาทำน้ำเต้าหู้ใส่ขวดขาย ตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่มี Facebook ไม่มี ไอ จี แล้วให้คุณแม่ดูแล ขายมาตลอดถึงตอนนี้ เราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับเราอีก อย่างน้อยมีธุรกิจก็ยังดี ยอมรับตอนนั้นท้อมาก วันนี้เล่าไปยิ้มไป แต่วันนั้นนั่งน้ำตาไหลเหมือนละคร แต่ตอนนี้หลังจากที่ปัญหาชีวิตได้ผ่านพ้นไปแล้วนั้น เราก็เจอฟ้าหลังฝนที่สดใสกว่าเดิมมากๆ ชนิดที่ว่าเป็นเหมือนชีวิตใหม่ของเธอเลยก็ว่าได้ เพราะเธอเพิ่งจะเข้าพิธีมั่นกับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนี้เอง เรียกว่าเป็นเรื่องน่ายินดีมากๆ รอวันงานแต่งของทั้งคู่แล้วล่ะค่ะ ยกให้เป็นอีกหนึ่งนางเอกยอดกตัญญูที่ทั้งเก่งและแกร่งมากๆ นับถือใจเธอจริงๆค่ะ